ผมอยู่กับเมียผมอยู่ด้วยกันมา 16 ปีคบกันตั้งแต่อายุ 14 นะคะตอนนี้ทั้งคู่เนี่ย30คือผมอยากรู้ว่าแฟนผมกับผมเนี่ยได้กันครั้งแรกเนี่ยแฟนบอกว่ารู้สึกเจ็บ
ค่ะ
เพราะผมเป็นคนแรกของแฟนและแล้วเราก็เลิกกันไปสักพักต่างคนก็ต่างมีใหม่แล้วเราก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งผมลองถามแฟนแล้วก็ขอให้เธอต้องตอบตรงๆว่าเอ็งอ่ะมีอะไรกับแฟนใหม่ไหมตอบตรงๆเขารับได้นะคะบอกเขามาเลยแต่ว่าในใจลึกๆแล้วเนี่ยผมรับไม่ได้หรอกแฟนผมได้บอกว่ามีอะไรกันแล้วผมก็แกล้งถามต่อว่า ใหญ่กว่าผมหรือเปล่าแฟนของผมก็ตอบว่าใหญ่กว่าแล้วผมกลับมามีอะไรกันอีกเนี่ยผมอยากรู้ว่าแฟนผมเนี่ยจะเจ็บเหมือนที่โดนผมครั้งแรกไหมเพราะเขาไปเจอที่ใหญ่กว่ามาเขาเครียดเรื่องขนาดนี่แหละคุณหมอที่ไปถามแฟนตรงๆแล้วพอเขาตอบตรงๆแล้วตัวเองก็รับไม่ได้กับคำตอบจะแนะนำยังไงดีให้หลุดพ้นจากเรื่องนี้สักทีหนึ่ง
อืม สิ่งหนึ่งที่หมออยากให้ผู้จำไว้อย่าถามคำถามอะไรที่เราไม่พร้อมจะรับฟังคำตอบ
อืมอืมอืม
งั้นหมอว่าสิ่งที่เราจะต้องทำอะนะกลับมา โฟกัสว่าทำไมถึงคบกับแฟนคนนี้เรารักเขาที่ตรงไหนตอนนี้เรากำลังเป็นทุกข์โดยจินตนาการ
อืม
ในสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็ได้อยู่ในหัวของเราหมด
ค่ะ
ที่ว่าเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ถ้าเปลี่ยนวิธีคิดไม่ได้ต่อมีแฟนใหม่อีกกี่คน ชีวิตเราก็จะเป็นทุกข์ไปเรื่อยๆแบบเนี้ย
อืม
รักคืออะไร